สีขาวครับ ทิ่มเบี้ย สีแดง กิน สีขาวใช้เม็ด ฝั่งสีแดง ทิ่มเบี้ย สีขาวกินตัดตัวกลาง ฝั่งสีแดงเลือกใช้ม้า สีขาวจึงถอยเม็ด ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเพิ่ม สีขาวกินครับ สีแดงใช้โคน สีขาวเดินม้าจับโคน ฝั่งสีแดง เดินโคนแลกเม็ด สีขาวไม่กิน ขึ้นม้า สีแดงจึงขยับโคนไล่ม้า สีขาวเดินม้าหลบ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวครับ เอาม้า กินจับเรือ สีแดงใช้โคนกิน สีขาวกินโคน สีแดงขยับเรือจับม้า สีขาวใช้เบี้ยครับ กินผูก ฝั่งสีแดงใช้เบี้ย กินให้ม้าขาด สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงเดินม้า ลุก สีขาวขยับหลบ สีแดงใช้เรือกดไว้ สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวกินเบี้ย สีแดงขยับเรือ สีขาวครับ ถอยโคน ฝั่งสีแดงกินม้า สีขาวจึงขยับโคนค่อมเรือค่อมม้า สีแดงตีลุกคาดเรือ สีขาวขยับหลบ สีแดงกินเรือ สีขาวกิน สีแดงขยับเรือ สีขาวกินม้า สีแดงเอาเรือเข้าบุก สีขาวใช้เรือผูก สีแดงขยับจับเบี้ย สีขาวไล่เรือ สีแดงขยับ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงหลบตาลุก สีขาวหงาย สีแดงกินเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงครับ ดันโคนขึ้นไป สีขาวกิน สีแดงใช้ขุน สีขาวกินลุก สีขาวเอาเรือกดขุน ฝั่งสีแดงตีรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงจับเบี้ย สีขาวลุก สีแดงถอย สีขาวลุกด้วยเรือ สีแดงเดินขุนหนี สีขาวครับเอาขุนไล่เรือ เรือแดงขยับหลบ สีขาวขยับเรือจับเบี้ยหงาย สีแดงเดินเบี้ย เดินขุนผูกเบี้ยหงาย สีขาวจึงกดดันพื้นที่ ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือตีรุก สีขาวหลบ สีแดงครับ เดินเรือเข้ามา สีขาวขยับขุน สีแดงกิน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงตีรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงตามไปรุก สีขาวใช้เบี้ยบัง สีแดงเดินเบี้ย สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยเข้าไปหา สีขาวจึงทิ่มรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับขุน สีขาวกินรุก ฝั่งสีแดงหลบ สีขาวเดินขุน สีแดงตีรุก สีขาวใช้เบี้ยบัง ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวจึงเปิด รุกจน